สวัสดีครับ สวนสมมุ่ง Channel นะครับ วันนี้ ผมพาเพื่อนๆมาดูลูกเถาคันกันนะครับ พอดีเพื่อนๆในเฟซบุ๊ก ตลอดไปถึงในเพจนะครับ และในไลน์ก็ทักผมมาถาม ว่าลูกเถาคันนั้นครับลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราก็พา เพื่อนๆนะครับ ไปดูกันว่า ลักษณะของลูกเถาคัน หรือลูกเขาคันนะครับ ทางภาคใต้บ้านเรานี่ เอาไปปรุงอาหารนะครับ ก็ ทำได้หลายเมนูนะครับ แล้วก็รสชาติ กินอร่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ กับนี่เพื่อนๆจะเห็นว่าที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ครับ นี่คือลักษณะของ ต้นเถาคันนะครับ หรือลูกเขาคันทางภาคใต้บ้านเรานะครับ ก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆ ไปดูกันใกล้ๆกันนะครับ ว่ามันจะอยู่อย่างไรนะครับ กับนี่จะเห็นว่าขึ้นตามต้นไม้นะครับ กับเนี่ยจะเห็นว่าขึ้นตามต้นลำพูนะครับ ส่วนมากเลยมันจะอยู่ในพื้นที่ของน้ำกร่อยนะครับ มันจะอยู่ในพื้นที่ของน้ำกร่อยนะครับ เนี่ยมันก็เป็นลักษณะนี้ก็เป็นยานแบบนี้นะครับ ครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า ลูกมันจะห้อยออกลงมานะครับย้อยลงมานี่ครับเป็นช่วงวันนี้นะครับ ครับเนี่ยจะเห็นว่าอยู่มากมายนะครับ ครับนี่เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็นช่อแบบนี้นะครับ กับนี้นะมันจะเป็นช่อแบบนี้นะครับ คือลักษณะเป็นยานนะครับ เนี่ยมันก็ขึ้นตามสายควยนะครับ นี่เพื่อนๆจะเห็นว่าเต็มไปหมดนะครับ กับนี่คือลักษณะเป็นเท่าเป็นยานนะครับของมันนะครับ กับนี่มันจะเป็น แบบนี้นะครับ ไปเลยนะครับ แต่ที่ว่าผมเที่ยวมาก็ผมเจอบริเวณ พื้นที่น้ำกร่อยนะครับ นี่มันจะขึ้นไปตลอดนะครับ กับเนี่ยเพื่อนๆบางที่ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นลูกอาวุธนะครับ คือลักษณะมันเป็นเถานะครับ คือลำต้นคล้ายๆกับ กบอาวุธนะครับมันเป็นช่อเหมือนกันแต่ รสชาติของมันนี่ครับ คือมันเป็นรสชาติที่เปรี้ยวนะครับที่เปรี้ยว เหมาะสำหรับเอาไปแกงส้มนะครับปลาไปแกงส้ม ตายดีนะครับแกงกับปลาหม้อที่เคยอยู่ข้างในนะครับ จะกินร่อยมากๆเลยนะครับนี่คือ เป็นผักสำหรับแกงนะครับ ทางภาคใต้บ้านเรานี้ ก็ในท้องตลาด ก็ตกประมาณกิโลละ50 บาทนะครับ เนี่ยกับลักษณะของดอกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ลักษณะของช่อดอกเนี่ยมันจะออก ถั่วนะครับ แล้วก็ลักษณะของลูก กับนี่เขาก็ลูกแบบนี้นะครับ พาไปแกง บางคนเขาก็ เอาใส่ถังวันหรือถังวินนะครับใส่ลงไป บางคนก็พาไปเตี้ยพอแตกๆนะครับ ผมพูดหายว่ามันสามารถที่ว่าเอาไปแทน ส้มข้ามได้เลยนะครับ พอดีเพื่อนๆนี่หลายคนก็โทรมาถาม บางคนเขาก็อยากกินนะครับเขาก็มา ผมก็พา มาแต่มันมีเป็นช่วงนะครับ มันจะมี เป็นช่วงแต่ช่วงที่มากที่สุดนั่นคือ ประมาณสิงหากันยานะครับมาถึง เดือนธันวานี่ครับมันก็ช่วงนี้คือมาก และลักษณะมันมีหลายแบบนะครับ ก็บางลูกมันก็ขนาดก้อยนะครับ บางลูกขนาดก้อย กับเนี่ยจะเห็นว่าขึ้นเต็มไปหมดนะครับ เพื่อนๆถามกันมาในเฟซบุ๊กมั่งนะครับในไลน์มั่งในเพจมั่งก็ว่าลูกเถาคันลักษณะเป็นอย่างไร ให้ผมมาเจอใต้ให้ผมก็บัดนี้ก็จะได้เผื่อนตะเขตนะครับคือเขต ด่านเกษตรพืชนะครับ กับเนี่ยจะเห็นว่าอยู่ถั่วเลยนะครับ กับลำดับตอนนี้ก็มันจะขึ้นบนต้นลำพูเลยนะครับ นี่เพื่อนๆจะเห็นว่า ลูกของมันจะเต็มเลยนะครับ เนี่ยครับมันจะอยู่เป็นโช ก็ หมากด้วยนะครับ ครับนี่จะอยู่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้น ก็มันกินผมยอมรับนะครับว่าลูกเถาคันหรือลูกเข้าคันนี่ครับร่อยจริงๆเลยครับแกงส้มนี่ เป็นอาหารที่ว่าปลาปรุงอาหารที่ว่าโดดเดี่ยวนะครับ มันมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ รสชาติเปรี้ยว เราใช้แทนส้มข้ามส้มนาวได้เลยนะครับ ครับเนี่ยลักษณะของยาน มันจะอยู่ในแนวแบบนี้นะครับ เพื่อนๆถ้ามามากกว่านี้ผมก็จัดให้นะครับ ว่ามาถ่ายเพื่อนๆดูถึงทีเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครับนี่เพื่อนๆจะเห็นว่าลูกทุกของมันนี่ครับมันจะเป็นที่ดำนะครับ นี่มันก็เป็นจอยแบบนี้นะครับ ดูข้างนอกว่ามันเป็นที่ดำนะครับ แต่เวลาเราเอาไปแกงนี่ครับ บางคนเขาก็เอาลูกที่ดำนี้นะครับใส่ลงไปในแกงด้วยนะครับ น้ำจะเป็นที่ดำออกม่วงๆนะครับ จะออกม่วงๆน้อยๆแหละบางคนเขาก็ชอบรสชาติที่ว่าเอาไปแกงส้ม แล้วน้ำมันจะที่ช่วยด้วยนะครับ เนี่ยก็ผมป่าเพื่อนๆนี่คือลักษณะของลำใบของใบนะครับ นี่คือลักษณะของใบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นยาน ครับนี่มันก็ เป็นไม้เลื้อยนะครับ เป็นไม้เลื้อย คือคำว่าเต้าคันนี่ครับ คือยานของมันนี่ครับ จะมีอาการคันนะครับ แต่ไม่ถึงคันมากนะครับ แล้วก็ลูกก็ มีรสชาติถ้าไปทุกกับปากนี่ โดยการที่เราไม่พาปรุงอาหารดีนะครับ จะออกขันคันนะครับนี่คือ ลักษณะของลูกเต้าคันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะผมจะบีบให้ดูนะครับ ครับเนี่ยมันจะเป็นเนื้อ ก็พอประมาณนี้นะครับ ครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือลูกชุกเร็วแต่บางคนเขาก็ เอาลูกเคี้ยวๆนี่ครับเนี่ยพาไปแกงเนี่ยไปถึงกาบางคนเขาก็ใช้เป็นฉอเลยนะครับ เนี่ยบางคนก็เอาใช้ เอาเป็นฉอแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลงนะครับ ไม่จะอุ่นนะครับเพราะพื้นที่ของผมนี่เป็นพื้นที่น้ำกร่อยนะครับ ไม่จะอุ่นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะพิดว่าลูกอาอุ่นนะครับ นี่คือลูกเต้าคันหรือลูกเข้าคันนะครับ ก็แต่บ้านผมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็อำเภอท่าศาลานะครับ แต่ก็มีหมากอยู่นะครับ มีหมาก เพราะว่าปักพวกก็มาไปขายกันอยู่นะครับโลละ50 บาทกับในท้องตลาด ถ้าเปือนไปพบ ก็ลองซื้อไปกินดูนะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ว่ารสชาติ กินอร่อยมากๆนะครับ นี่คือส้ม เต้าคันนะครับ ครับเป็นไรบ้างกับเพื่อนๆสำหรับเกตนี้นะครับ จาก สวน สมมุ่ง Channel นะครับ ผมก็ควักเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งให้ สวน สมมุ่ง ด้วยนะครับ เดี๋ยว เขตหน้าคอยเจอกันไหมนะครับ สำหรับเขตนี้นะครับ ผมก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ